ยกขึ้นทีนี้
ว่าจะเอามาอยู่แต่มันลืมไง
ยกขึ้นใส่ทำ
ลืมรู้ยังล่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยใครจะกรอก
อุ้ยเนาะกรอกไว้เดียว
อ่า ถ่ายทำการ
เอาการกรอก
หนูแห้งไม่เกี่ยวกับหนู
แสดงสิ
การกรอก
แต่มันเลื่อนได้แต่กรอกอันหน่อยนี่
น้ำกะทิใส่กระบอกข้าวหลามนะคะ
ใส่กระบอกข้าวหลามเอาวิธี
วิธีการ
วิธีการ
กรอก
วิธีกรอกข้าวใส่กระบอก
วิธีใส่ข้าวในกระบอก ไม้ไผ่
ข้าวหลามบันซีเด้นี่ข้าวหลามบันซี
พอสุกมาเขาเรียกว่าข้าวหลาม
อันนี้ข้าวหลามบ้านศรีเด้อ
ข้าวหลามบันซี
บ่คือข้าวหลามทางอื่นใด
เออข้าวหลามบันซี
ข้าวหลามบัญชีเด้อพี่น้อง
แต่ว่าทางอื่นเขาเฮ็ดกันน้อยๆจังซี่แหละ บ่เชื่อก็มาเบิ่ง
แล้วก็
อันพุ่นค้นเผา
อันนี้คือข้าวหลาม
เขาใส่กระบอกไม้ไผ่
เอิ้นว่าข้าวหลามข้าวหลามแต่แท้
ข้าวสุขารูน
ข้าวสุกค่ะดู
ผีสุขขัง สุขารังสุขาโร
ข้าวหลามบ้านศรีแต่ว่าเอามาใส่อยู่บ้านสลา
ภาษาเอ๊ะปรุงมาแต่บันซีแหละแต่สิมาเผาอยู่บันซี
เผาอยู่บ้านสลาดแต่
เริ่มแล้ว
ขิงไฟ ถ่ายทอดสด
โอ้ยใครว่าจะเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้
คันบ่สุกก็บ่แม่นคอยเถอะล่ะ แล้วเราบ่นี่เอามาใส่ทั้งพี่
อ่ะแปะแปะไป โอ้ยสุกแล้วนะ
ไปหาเมนูช้ำๆนะ
ครับเดี๋ยวเอา แม่จิ เงินแตกเงินแตน
บ่ใส่ฟืนเหรอ เพิ่นเฮ็ดอีกอยู่บ่แม่เจ้า
เฮ็ดอีกติเพิ่นเอามาอีก
บ่เดี๋ยวเพิ่นจะเอาไฟใส่ไว้ดอกเฮ็ดอีก
เออจูไว้จั่งซี้แหละบัดสิอันนี้ค่อยบรรเลง มีอยู่มีฟืนแล้วบัดนี้ เผาแล้วเลย
เอาหน่อยๆใส่สุกไฟเนาะยายเนาะเดือดเอาเดือดเอา
ก็เออเอาโลดนั่น โอ้ยเผาง่าย
ยายบ่ต้องเหลาแห้งเนาะถากๆดำๆออกก็ได้เฮ้ย
เออ มันสิปอกกินยากลูกเอ้ยสิ
ย่านจะเอากินยาก
ให้เพิ่นกินง่าย